สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมหินอุกกาบาตหรือ meteorite นั่นเองนะครับ M E T E O R I T E นะครับ ในกลุ่ม Meteorite Classification จะเป็นกลุ่มที่มีนักสะสมอุกกาบาตจากทั่วโลกมารวมกันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ เวลาเรือวิ่งไปบนผิวน้ำใต้ท้องเรือจะเสียดสีกับผิวน้ำอุกกาบาตก็เช่นกันครับ ถ้าหินอุกกาบาตด้านไหนหันลงพื้นโลกก็จะเสียดสีกับชั้นบรรยากาศ เกิดความร้อนสูงแล้วก็เผาไหม้เป็นสีดำนะครับ เปลวไฟก็จะลุกขึ้นไปเผาด้านบนที่ชี้ขึ้นท้องฟ้าทำให้ด้านบนนั้นถูกเผาน้อยกว่า สันสูงๆพวกเม็ดหินต่างๆเนี่ยก็จะดำตรงสันนูนๆนะครับ แต่ด้านใต้เนี่ยเรียกได้ว่าอุกกาบาตส่วนไหนที่หันลงพื้นโลกดำแบบนี้เลยนะครับ อ่าทีนี้อยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ แคปภาพแล้วขยายดูเองได้ ทีนี้ผมจะให้ดูภาพที่สอง นี่ครับ แคปภาพครับ ขยาย อยากดูนานกดหยุดดูเองนะครับ เพื่อนๆเห็นคราบนี่ไหมครับ มันก็คือคราบของผิวหิน ที่โดนความร้อนสูงจนละลายเป็นของเหลวนะครับ เหมือนกับน้ำผึ้งหรือว่าน้ำเชื่อมนะครับ จากนั้นโดนความร้อนสูงอีกก็คือไหม้เลยนะครับ เนี่ยเขาจะเป็นหยดหยดหยดแบบนี้เลยนะครับ อ่า อุกกาบาตแท้ดูง่ายนะครับเพื่อนๆ มาเรามาดูกัน เอาใกล้ๆเลยไหมดูผิวใกล้ๆเลยไหม นี่ เห็นไหมครับ สีดำคราบน้ำหยด โอ้โห ย้อยเลยเห็นไหมครับ อ่า อยากดูนานก็กดหยุดดูเองนะครับ ดูครับ เห็นไหมครับ ง่ายไหม อ่า ทีนี้ผมจะให้ดู นี่ครับ แคปภาพขยาย เห็นไหม ดูง่ายไหม เนี่ย เห็นไหมครับ ผิวรอบๆเขา ถ้าด้านใต้นี่คือดำเลยเสียดสีโดยตรง เหมือนใต้ท้องเรือเสียดสีผิวน้ำ แต่ถ้าด้านบนนี่คือก็จะโดนไหม้ตรงสันนะครับ สูงๆ เช่น เม็ดหินหรือตุ่มหินที่มันสูงๆนะครับ เนี่ย อุกกาบาตแท้ดูง่ายเห็นไหมครับ ผมถึงบอกไงครับ เนี่ยครับ อุกกาบาตแท้ดูง่าย สุดยอดไหมครับ ชัดไหม โอ้โห สุดยอดครับ ดู ผิวดำไหม้ชัดเจน โอ้โห สุดยอดครับ ผิวดำไหม้ชัดเจน อ่ะ ให้ดูใกล้ๆ นี่แหละครับ เขาเรียกว่า Crust Fusion Crust ก็คือการหดตัว การบีบรัด Fusion คือปฏิกิริยานั่นเองนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับเพื่อนๆ